สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง DIY by PIMAI หากชมคลิปแล้วชื่นชอบก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ดึงเส้นไหมเพื่อให้มาถึงจุดกึ่งกลางของเส้นไหม เลือกความยาวด้านหนึ่งให้มีความยาวที่มากกว่า เพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้นของการถักในการทำเป็นห่วงของสร้อยข้อมือ เพื่อให้ได้ลวดลายตามที่ต้องการ ต้องเรียงลำดับสีของเส้นไหมตามที่แสดง ในการถักสร้อยข้อมือนั้นจะต้องมีการถักเป็นแถว โดยเริ่มจากซ้ายไปขวา สร้อยข้อมือที่เราจะถักในวันนี้ มีรูปแบบในการถักทั้งหมด สิบสอง แถวด้วยกัน มาเริ่มต้นถักกันได้เลยค่ะ สำหรับแถวที่สี่ ให้เว้นช่องว่างระหว่างแถวไว้ ไม่ต้องทำการถักใดๆ ให้ไปเริ่มต้นถักแถวที่ห้าได้เลย สามารถใช้สกอตเทปติดเพื่อเป็นการเว้นวรรคช่องว่างในแถวที่สี่ไว้ ถักซ้ำตามรูปแบบการถักของแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สิบสอง จนกว่าจะได้ความยาวตามที่ต้องการ